สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุคนเมื่อนี้ก็พบเจอยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง แม่แพรวพี่น้อง แม่แพรวโพสต์ร่ายยาวแบบนี้ FC เห็นแล้วยิ้มตามแห่คอมเมนต์รัวๆพี่น้องเป็นอย่างน้อยก็คือว่าล่าสุด แม่แพรวเพิ่นแสดงสดเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ โพสต์แคปชั่น FC มาให้กำลังใจหลายหลายพี่น้อง แม่แพรวเราก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ้า มีความสุขที่เห็นแฟนคลับยิ้มหัวเราะส่งกำลังใจและปรบมือให้ ไม่มีเวทีไหนที่เราไม่เต็มที่วันนี้แอบสังเกตแฟนคลับหน้าเวทีเห็นทุกคนมีความสุข enjoy กับการแสดงของพวกเราขอบคุณจากหัวใจค่ะ ขอบคุณทิปกำลังใจที่มอบให้พวกเรานะคะ มันคือกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับอาชีพศิลปินอย่างพวกเราสำหรับแพรว แค่ได้เห็นแฟนคลับแฮปปี้ก็ดีใจและมีความสุขมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณ ทั้งหน้าเวทีและหน้าจอออนไลน์นะคะ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้อง แม่แพรวเราก็ขอบคุณสุผู้สุคนพี่น้องจ้า ท่านนี้ก็ว่างามคักชุดนี้ ฉันแอบว่าสันแม่ไก่พี่น้องจ้า FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆเลยค่ะ รักและชื่นชมชอบน้องมาก รักทุกคนในวงแพรวพราวแสงทองน้องเป็นคนเก่งมากๆ จะไป ทำการแสดงที่ไหนขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย มีคนดูเยอะๆ ให้ชื่อเสียงโด่งดังนะคะ รักๆค่ะ พี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจแม่แพรวรัวๆดีใจ เห็นน้องแพรวมีความสุข แม่กับความสุขที่คนรักและชื่นชมในความเก่งแกร่ง สวย FC เท่า แม่ภูมิใจในตัวเจ้าหลาย เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่เธอแข็งแกร่งเกินตัวฮักเจ้าเด้อแม่ น้องนาริตะ น้องโตเกียวน่าฮักเนาะพี่น้องจ้ารักค่ะแม่มีความสุขเช่นกัน ได้สนุกได้หัวได้ ฮอดเบียร์ฟรีขอบคุณค่ะรักที่สุดปังๆนะคะแม่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังรักเหมือนเดิมจ้าแม่สันพี่น้องจ้า FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ท่านนี้ก็ว่า ซูเปอร์แม่แพรวพราวแข็งแกร่ง มากความสามารถประสบการณ์เยอะรวยสวยมากตอนนี้ออร่ามาสุดๆ สู้ๆต่อไปนะคะ ลูกๆก็รักมากอยู่ในกับ ลูกๆกับทีมงานต่อไปแบบนี้ดีแล้วค่ะ เดินหน้าต่อ อย่าถอยหลังนะคะ แม่แพรวสู้ๆค่ะแม่นพี่น้องจ้าแม่แพรวเราสุดยอดอีหลีพี่น้องรักเคียงข้างเสมอค่ะ FC ก็ส่งหัวใจให้แม่แพรวรัวๆพี่น้องความสามารถในการ entertain กับแฟนเข้าไปดูอยู่ในการแสดงดีมากนั่นคือความสุขทั้งผู้รับชมและผู้ให้เยี่ยมเจ้า หญิงแข็งแกร่งมากค่ะแม่นพี่น้องจ้าก็ขอให้แม่แพรวเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเด้อเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆตลอดไปจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย